บ้านคนอื่นนะคะบ้านคนอื่น ติดกับสวนเราเนี่ยบ้านคนอื่น มีกล้วย ค่ะ กล้วยจะไม่ขึ้น กล้วยจะไม่ขึ้นแล้วเห็นไหม นะคะ ต้นเล็กต้นเล็กลงเล็กลงก็ไม่ได้ผล แต่ก่อนนี่ได้ขายกล้วย ได้ขายกล้วยก่อนก่อนยาง จริงๆเราจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ ห่างห่างหมู่บ้านนะคะ ติดกับหมู่บ้านล่ะค่ะ พาเดินชมดูนะคะ พาเดินชม เดินดู เดินดูด้านนี้ก่อน ผลละ เพราะยางคุม เพราะต้นยางคุมค่ะ ต้นยางจะคุม เป็นร่มแล้วก็ บ้านคนอื่นนะคะบ้านคนอื่น ติดกับสวนเราเนี่ยบ้านคนอื่น มีกล้วย กล้วยก็ ถอย <laughs> ถอยความเจริญ ถอยความเจริญไปจะไปอยู่ห่างคนเอง ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยก็ ถอย <laughs> ถอยความเจริญ ถอยความเจริญไป ไม่ได้เดินมานานแล้ว ไม่ได้เดินมาทางนี้นานแล้ว อีกคน นี่ก็บ้านคนก็เป็นหมู่บ้านนะคะออกไปทาง ออกไปทางนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะคะ บ้านจะต่อต่อกันไปทางนู้น แต่ตรงนี้ก็เป็นระหว่าง ระหว่างห่างจากต้นยาง กล้วยก็ค่อยเลยลอดมา นี่ค่ะ ตั้งแต่ยางเล็กๆนะคะ จะได้น้ำเลี้ยงจากต้นกล้วย เพราะต้นกล้วยเขาเก็บ เก็บน้ำได้ดียายเสงี่ยมก็จะ เลือกเข้าไปอยู่ในสวนริม เลือกไปอยู่ในสวนริมทางโน้นนี่ค่ะ ปลูกอ้อยนั่นค่ะปลูกอ้อย ปลูกอ้อยต่อจากต่อจากอ้อยไปทางนู้นก็เป็นบ้านคน เป็นหมู่บ้านคนค่ะต่อจากอ้อยเขาช่วยกัน เราแก่แล้วทำไม่ไหว ข้างสวนเรานี่แหละค่ะ แต่เราเลือกที่จะไปอยู่ ไกลตอนนี้ยางมันงามแล้ว คุมกล้วยหมดแล้ว นี่กล้วย นี่บ้านคนอื่น นู้นยา ยาวไปทางนู้น ตรงที่ติดกับคนเราก็ ปลูกยางตั้งแต่เรายางยังไม่โตนะคะ แต่ก่อนปลูกกล้วยใส่ตั้งแต่ยางยังไม่โต กว่ากว่ายางจะโตเราก็ยายเสงี่ยมก็จะ เลือกเข้าไปอยู่ในสวนริม เลือกไปอยู่ในสวนริมทางโน้นนู่นค่ะ จะไปอยู่ห่างคนเอง ค่ะ นี่ค่ะ ดู สวัสดีค่ะ บ้านเราจะอยู่ห่างคนไปทางโน้น บ้านสวนค่ะบ้านสวน นะคะ พาเดินชมก็บ้านคนค่ะนี่ บ้านคนอยู่ข้างๆสวนเรานี่ ก็บ้านคนอีกคนหนึ่งนะ กล้วยก็ ถอย <laughs> ถอยความเจริญ ถอยความเจริญไปค่ะ กล้วยจะไม่ขึ้น กล้วยจะไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมยางตั้งแต่เรายางยังไม่โตนะคะ แต่ก่อนปลูกกล้วยใส่ตั้งแต่ยางยังไม่โต กว่ากว่ายางจะโตเราก็ไปอยู่ห่างคนเอง ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้เดินมานานแล้ว ไม่ได้เดินมาทางนี้นานแล้ว เขาช่วยกัน เราแก่แล้วทำไม่ไหว ก็ติดกับหมู่บ้านนั่นแหละ แต่ก็ยาวๆไปทางยายเสงี่ยมก็จะ เลือกเข้าไปอยู่ในสวนริม เลือกไปอยู่ในสวนริมทางโน้นนู่นค่ะ ชอบอยู่ที่ ไม่ติดกับคนจะได้ไม่วุ่นวายคน ขึ้นไปทางโน้นก็บ้านคนนะคะ ขึ้นไปทางโน้นตามยาวไปเลยค่ะก็เป็นบ้านคน แต่บ้านสวน บ้านเราจะอยู่ห่างคนไปทางโน้น บ้านสวนค่ะบ้านสวน นะคะ พาเดินชมนะคะ ต้นเล็กต้นเล็กลงเล็กลงก็ไม่ได้ผล แต่ก่อนนี้ได้ขายกล้วย ได้ขายกล้วยก่อนก่อนยาง จริงๆเราจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ ห่างห่างหมู่บ้านนะคะ ติดกับหมู่บ้านล่ะค่ะ แต่ก่อนก็กล้วยงามเต็มสวนยาง พอยางโตแล้วก็ ในสวนนี่จะเต็มไปด้วยต้นกล้วยนะคะแต่ก่อนนะคะ ก็ติดกับหมู่บ้านนั่นแหละ แต่ก็ยาวๆไปทาง พาเดินชมดูนะคะ พาเดินชม บ้านคนอื่นนะคะบ้านคนอื่น ติดกับสวนเราเนี่ยบ้านคนอื่น นี่กล้วย นะคะ จริงๆเขาเป็นหมู่บ้าน จริงๆเขาเป็นหมู่บ้าน แต่เราเลือกออกคนอื่นเขาก็ เดือดร้อนอยู่ เดือดร้อนอยู่ก็ ก็ทำไปนี่ กล้วยก็ ถอย <laughs> ถอยความเจริญ ถอยความเจริญไป เดินดู เดินดูด้านนี้ก่อน กล้วยก็ ถอย <laughs> ถอยความเจริญ ถอยความเจริญไปดีแล้วก็ได้ความ ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นให้กับ เก็บน้ำได้ดีพอหน้าแล้ง หน้าแล้ง หน้าแล้งก็จะได้อะ ต้นกล้วยเขาเก็บน้ำได้ หลายคนช่วยกัน ลูกหลาน นะคะ จริงๆเขาเป็นหมู่บ้าน จริงๆเขาเป็นหมู่บ้าน แต่เราเลือกออกบ้านนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนนี่ปลูกเอ่อ แต่ก่อนนี่ปลูกกล้วยใส่นะคะท่านผู้ชม ปลูกกล้วยใส่สวนนะคะ แต่แต่บ้านสวนเราเราเลือกที่จะไปอยู่ห่างคน นี่บ้านคนอื่นค่ะ อยู่ข้างสวนเรานี่ติดกันไปนู่นก็บ้านข้างสวนเรานี่แหละค่ะ แต่เราเลือกที่จะไปอยู่ ไกลยางตั้งแต่เรายางยังไม่โตนะคะ แต่ก่อนปลูกกล้วยใส่ตั้งแต่ยางยังไม่โต กว่ากว่ายางจะโตเราก็ กล้วยจะไม่ขึ้น กล้วยจะไม่ขึ้นแล้วเห็นไหม เก็บน้ำได้ดีพอหน้าแล้ง หน้าแล้ง หน้าแล้งก็จะได้อะ ต้นกล้วยเขาเก็บน้ำได้ จริงๆเราจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ ห่างห่างหมู่บ้านนะคะ ติดกับหมู่บ้านล่ะค่ะ แต่ก่อนก็กล้วยงามเต็มสวนยาง พอยางโตแล้วก็ ในสวนนี่จะเต็มไปด้วยต้นกล้วยนะคะแต่ก่อนนะคะ ไปทางนู้น ก็เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเลยค่ะ แต่เราเลือกมาอยู่ห่างคนนู่นนะคะ แต่แต่บ้านสวนเราเราเลือกที่จะไปอยู่ห่างคน นี่บ้านคนอื่นค่ะ อยู่ข้างสวนเรานี่ติดกันไปนู่นก็บ้านได้ขายกล้วยนะคะ แล้วก็ได้ขายกล้วยแต่ก่อนยางไม่โตนะ แต่พอพอยางโตแล้ว กล้วยไม่ขึ้นแล้วค่ะ แต่แต่บ้านสวนเราเราเลือกที่จะไปอยู่ห่างคน นี่บ้านคน